ในเมืองลูกบ่ให้ไปอยู่บ้านนอกเกษียณให้อยู่นำลูก
สวัสดีค่ะ FC อยู่กับสาวหลักค่ะ ช่องสาวดัมซิ่งนะคะ โอ้ ทุกคนแนมกล่องแน่ เงือกขึ้นแม็ก โอ้ยใครพำนะปกก่อน
คุณแมวครับเบิกเงินครับ รองผอครับผอครับผอเมธีครับ
เสือเจ้าสร้างมาใหม่เรื่องของข่อยใส่ลูกดำมัน สั่งใหม่แล้ว ใส่ไปเที่ยวบ่ได้แล้ว
ล่อรถดำเสร็จก่อน
รอรุ่นนี้ก็ติดทายไปใส่ไปเที่ยวบ่ได้เหรอ
รุ่นนี้ใส่ทำงานเลย
ใส่ทำงานไปเลย
เดี๋ยวเสื้อรอบหน้าจะทำรูปใหม่ค่ะ
เอาสีใหม่นะไม่สีนี้ไม่เอาแล้วนะ
แล้วก็สีใหม่
สีแบบนี้งาม
ล่อรถดำเซตกับรถเกียวทายคู่กัน คอยส่งไปเฮ็ด บ่เกินเดือนหนึ่ง
นี่เขา FC ด่าตายหรอ
เขาว่าใส่บ่ซักว่าติ
เงิน
เสียบบ่นุ่นอร่อยไหมน้องนุ่น
อร่อยค่ะ
น้องแม็กอร่อยไหม
ครับ เนี่ย ครับครับ
มื้อนี้ก็ตำบักทั่วค่ะ ทอดปลาหัวหมูสับปะเลอค่ะ ทอดลูกชิ้นค่ะพี่น้อง กินตามมีตามเกิด นี่ล่ะชีวิตบ้านนอกกินจั่งซี้แหละ แซ่บบ่ แซ่บบ่บ่แซ่บได้เบิดข้าวสองจานเนาะ
ว่า เอาอีกเหรอ มาให้มันมาละ อันส่งมาให้ซับเปลือเนี่ยสีเฮ็ดเส้นรถเกี่ยวสีนั่นน่ะเอฟเฟกต์ แม่เดี๋ยวจะเฟกนะ มันมาเหนือนะ
เปิดแฟลชแล้วภาพมันจะมัวๆหน่อย มื้อนี้สองพี่น้องนี่จักมาแต่ทางใดค่ะเด็กน้อยบ้านใดบูมานั่งกินข้าวแลงนำมื้อนี้
มันเป็นอย่างที่
อีหยังกัดอีหยังกัด
เป็นดิบมันบ่ได้เส้นรถเกี่ยวเลย
อีหยังกัดมัน
พี่แม่ยังพี่
อีหยังตอด
นี่นะ
สกอร์เปียนบ่ แมงงอด เป็นหยังเป็นหยังติ
อีวัดมึงยังมึงไม่ได้หักบ่
มันยังกัดขาหมา
ทำตัวว่าอยากพูดไป
มันแต่หน้าฝนแบบนี้อันตรายเลยนี่
มันไม่ได้เลยเสีย นี่ยำ เกี่ยวบอก
จักหน่อยสิ <laughs> บ่มีโต๊ะมาต่อจักหน่อยบ่มีนั่งกินข้าวกันบ่เบิดเลยนี่
มันจะต้องความบ่
ลูกพี่ยังบ่ทันละมาอีกคนสองคนอยู่ค่ะช่วงซ่อมนี่ ลูกพี่สาวรักบ่ทันละมาบ่มีหม้องนั่งกินข้าวกัน โอ้เอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง แซ่บบ่หมด หัวหมู
ฝนตกมาเดี๋ยวนี้
ไม่กินหรอก หัวหมูอ่ะ
กินหัวอะไร
นี่มันเศร้า
กินหัวปลา
หัวปลา กินปะกินเยอะๆจะได้ฉลาดฉลาด นี่ล่ะพี่น้อง
ผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ ปลอดสารอีหลีเด้นี่
อันนี้เขาเอิ้นเป็น
สลัดสลัด
อะไร อะไรของมันซิด
โอ้ยหมดขึ้นหนาขาวเถอะวะ เต็มกล่องเลยวันหนาไหม <laughs>
มันลดไม่ลงเลยว่า
มื้อนี้สาวหมดทอดปลาเด้พี่น้อง
มันมีแต่กลายไปข้างล่าง
สปเขาว่ามื้อนี้เขาบ่กินข้าวดอกเขาว่าเขาอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
มื้อนี้เขางานเขาเดินนะแค่เครื่องมือได้นี่
บ่แม่นนะ
งานเดินซ้ำนี่นี่
จักสิประกอบจะไดนะ
เฮ็ดงานเครื่องมือได้นี่
FC บอกว่า 80% กลับคืนมาไม่ได้
<laughs> โอ้ถ้าร
ไม่ได้ดูถูกนะแต่ 80%
ถเกี่ยวเขาได้กูก็สิงึดคือกันเหรอวะถอนลงหลายปานนี้ซ้ำขึ้นใหม่เบิดเด้นี่ เอาซ้ำคนสร้างรถขึ้นมาใหม่คันหนึ่งเลยเด้นี่
นี่ละอาจารย์เลยล่ะนี่เฮ็ดแล้วนี่เกิดเป็นอาจารย์เลย
โอ้ แม่นแบบนี้ล่ะประสบการณ์ล้วนๆ
จะเดียวอันไหนใส่อันไหนก่อน
รถใหม่ผู้ใดซื้อก็ได้เด้แต่แบบนี้ ยากอยู่ ที่สิ ประสบผลสำเร็จนี่ ก็ถ้าเบิ่งไปนำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นหมู่หรือจ่า
หรือลงหม้องนี้ก็ใส่ใหม่หม้องนี้ก็ใส่ใหม่หม้องนี้ก็ใส่ใหม่ครับ
มีแต่หมดใช่ไหม เหล็กขึ้นราคาเด้ออย่าลืมว่าเหล็กขึ้นนะ
คือพอคำว่ามือเพิ่นไปซื้อมาอันหมูน้อย อุ้ยเพิ่นบอกกันกับไอ้ดมน่ะ 30,000 จบเฮาเบิดคันเฮ็ดใหม่เพิ่นว่า 30,000 พอได้มาถอดออกเด้ออันนั้นก็ใหม่อันนี้ก็สิเอาใหม่
บัดซื้อมาบ้านแล้วจะให้เราลิกกับ10,000แล้วได้เฮาบ่ซั่นเอาตายแล้วล่อเลยอีกล่อเลยก็20,000แล้วบ้านไปฮอดไสอยู่30,000แล้วเบิดแล้วเงิน
เดี๋ยวอะไรชุดบนได้นี่เนาะ ชุดบนเพิ่นบ่เอาเหล็กได้เพิ่นสิเอาเหล็กเพิ่นได้หมู่น้อยความคิดเพิ่นน่ะนะ ส่ำใดเพิ่นว่า
สั่งถาดหมามาเลยนั่น
อยากได้อยู่เลยว่าไปซื้อผ่านมาคือสิบ่มีเงินซื้อเหล็กเลย
รถสัปเหร่อนี่บ่ดังกะดับแล้ววะเธอเบิ่งโลด <laughs>
ถ้ามันทำแล้วมันเกี่ยวได้มันจะดังมาก
เออ ทีมงานนี้ไม่ดังก็ดับนะคะ <laughs> มีสองอย่างนี่แหละ ข้อยก็คิดยากอยู่มันสิเป็นไปได้บ่ ขึ้นใหม่เบิดนี่ ห่วย คันรถสัปเหร่อเฮ็ดใหม่ปานนี้นะพี่น้อง ก็น้องๆ ป้ายแดงพู้นแหล้วเจ้า ช่วงล่างก็ใหญ่เนาะ เครื่องก็ใหญ่ ปั๊มก็ใหญ่ ก็บ่ต้องเฮ็ดดอก เอายกช่วงล่างขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งเพชรเจริญเลยเฮา ต่ออุ้มใหม่ <laughs> ชุดบน ปีหน้าค่อยเกี่ยวเอาเฮา อย่าว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา เฮ็ดบ่ได้ ยกขึ้นไปอีหลีซะละกว่า
ใส่อันนี้ก็บ่ได้ ใส่แล้วบ่ได้
เออ
เข้าเฮ็ดนะ
เฮ็ดอย่างเดียว
ตอนเราลงตอกตอกออกอย่างเดียวเลย
เติมข้าว เติมข้าว แซ่บบ่ จักแม่นบ่แม่น
แล้วมันเลยอยากให้ลูกเห็นมัน
ที่มันเป็นธูปอะ
เออ
มันจะไล่ยุงดี แม่ไปจุดไล่ยุงให้วัว อ้อมเลย
เห็นผู้สาวผู้บ่าวกินข้าวกะ โอ้ย มันจะแซ่บเนาะพี่น้อง คนจ่อยเขากินจั่งใดเขาก็จ่อยนี่
เอาไป
เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับขออนุญาตซิมก่อนตบท้ายวันนี้ บ่กินดอกนะ
ซิมซื่อๆ
ถ้าซิมทีหลังเขา พบพ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า